ผู้ใหญ่ต่างก็พูดกันว่าถ้าครั้งหนึ่งในชีวิตได้เข้ามหาลัย คุณจะสามารถทำอะไรก็ได้ตามที่คุณต้องการ ถ้าคุณได้เข้ามหาลัยก็จะสามารถเล่นได้ที่เท่าที่คุณต้องการ ถ้าคุณได้เข้ามหาลัยคุณจะสามารถตามหาคู่ขาเท่าที่คุณต้องการก็ยังได้ จากการที่ผมหลงเชื่อคำพูดแบบนั้น ผมทำงานอย่างหนักเพื่อที่จะเรียน และไม่ได้คำนึงถึงความเหนื่อยล้าเลยสักนิด ยังไงก็ตาม ก็ต้องขอบคุณการพยายามอย่างหนักของผม ที่มันทำให้ผมได้เกรดที่ยอดเยี่ยม และสามารถเข้ารั้วมหาลัยได้ในสาขาที่ตัวเองเลือกอีกด้วย แม่ครับ ผมผ่านเข้าได้แล้ว เย้ แต่ถึงอย่างนั้น ความเป็นจริงนั้นกลับแตกต่างจากสิ่งที่ผมจินตนาการไว้เยอะมากๆ ผมไม่เคยรู้มาก่อนเลย ว่าสาขาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์เป็นที่แย่มากๆ แถมยังเป็นศูนย์รวมของชายฉกรรจ์อีกด้วย มีผู้หญิงมากมายแท้ๆ แต่กลับไม่มีใครอยู่ใกล้ๆผมเลยสักคน งั้นในตอนนี้ผมคงยังไม่สามารถมีความสัมพันธ์อันลึกซึ้งกับผู้หญิงได้เลยนะสิ แย่เหลือเกินนะ แถมตอนนี้ผมเริ่มรู้สึกเหงาๆด้วยซะแล้วสิ <sighs> อ๋อ ไม่มีอะไร โอป้าได้ลองของที่ฉันให้ไปหรือยังคะ อ๋อ ไอ้นั่นน่ะเหรอ ใช่ฉันลองแล้ว แต่กลิ่นมันดูตลกดีนะ หนูไม่เคยคิดแบบนั้นนะคะ เพราะว่ามันเป็นกลิ่นของโอป้า ก็เหมือนกับกลิ่นของคนแปลกหน้าอยู่แล้ว เป็นไปไม่ได้อะ ที่ฉันเคยใช้มันไป มันเป็นกลิ่นเกรปฟรุตนะ อ่า ทำไมต้องใช้กลิ่นเกรปฟรุตล่ะคะ ตอนฉันอาบน้ำ ฉันใช้กลิ่นเกรปฟรุตนะ อ๋อ กลิ่นมันน่าอร่อยดีนะคะ มันทำให้ฉันอยากจะกินพี่เลยนะเนี่ย เวรจริงๆ เทกจะนั่งดูคนเขารักกันนะ นี่ก็พฤษภาคมแล้วสินะ คงใกล้ถึงมหกรรมของมหาลัยแล้วสิ จากที่ผมเคยเห็นมาคือผู้คนต่างก็เริ่มหาคู่รักเพื่อที่จะไปที่งานมหกรรมด้วยแหละ นี่ตูทำอะไรผิดไปหรือเปล่าวะ ฉัน เมื่อไม่นานมานี้ตอนที่ผมได้เข้ามหาลัยแรกๆ ผมถามพ่อว่าผมควรทำยังไงดีเพื่อให้ได้เมีย ลาสคัน ผู้หญิงจะสนใจนายก็ต่อเมื่อนายทำแต่สิ่งดีๆ โฟกัสไปที่การเรียนก่อนเป็นอันดับแรก เฮ้ย ถ้าจะให้พูดจริงๆแล้วก็ผมก็ไม่ค่อยเชื่อคำพูดของพ่อสักเท่าไหร่หรอก อย่าเสียเวลาอยู่ที่นี่นานเลยรีบไปตรวจดูการบรรยายออนไลน์ดีกว่า พ่อผมคงจะหลอกผมว่าการเรียนหนักๆคงจะทำให้หาเมียได้ แต่อย่างน้อยที่พ่อพูดก็ยังทำให้ผมไม่ต้องตกอยู่ในความสิ้นหวัง โรงละครมีประวัติศาสตร์มาอย่างยาวนาน แต่การผลิตละครนั้นเต็มกลับเต็มเปี่ยมไปด้วยประวัติอันสั้นอย่างน่าประหลาดใจ มันเกิดขึ้นหลังจากความสมจริงของโรงละคร คงพูดได้ว่าต้นฉบับที่แท้จริงมันมาจากบริษัทโรงละครแซกซิเมนเจน ขอโทษนะครับถ้าอ่านผิด แน่นอนว่าก่อนหน้านั้น ดูดูรูปร่างนั้นสิ ผู้หญิงอะไรน่ารักมากๆ ตอนใส่เชิ้ตแบบนี้ มันจะรู้สึกยังไงกันนะ ถ้าได้ทำกับผู้หญิงแบบเธอ จอนแจวู เธอคงจะไม่มีเวลาโฟกัสที่การเรียนใช่ไหมจ๊ะ เป็นเพราะว่าเธอสนใจพื้นที่ส่วนนี้อยู่ใช่ไหมจ๊ะ อะอะเอ๊ะ เป็นไงบ้างจ๊ะ อยากดูมากกว่านี้หรือเปล่า คครับผม อยากดูอีกครับ งั้นมันคงจะช่วยไม่ได้แล้วนะ ตอนนี้ล่ะ เป็นไงบ้าง เธอชอบไหมจ๊ะ เฮ้ ดูสีหน้าของเธอสิ ดูเหมือนเธอคงจะไม่ได้ชอบแค่ดูอย่างเดียวสินะจ๊ะ อยากลองสัมผัสบ้างไหม ครับ อยากครับ แบบนั้นละจ้ะ นุ่มนวลหน่อยนิดนึงนะ อะ อย่าเพิ่งรีบบีบมันแรงแบบนั้นสิ เฮ้ ถ้าเธอต้องการแล้วก็เราสามารถทำอะไรที่เสียวกว่านี้ก็ได้นะจ๊ะ เสียวกว่านี้เหรอครับ อืม แล้วแบบนี้เป็นไงบ้าง เธอชอบแบบนี้ไหม เออ รู้สึกดีสุดๆเลยครับ อา พระเจ้านี่มันแข็งขึ้นเยอะแล้วนะ เธอชอบมันขนาดนั้นเลยเหรอ อยากจะสอดใส่เข้ามาในตัวของพี่สาวแล้วเหรอจ๊ะ เออพี่สาวครับ อย่า ช้าลงหน่อย นุ่มนวลอีกนิดนะ ผมใส่มันเข้าไปได้หรือยังครับ แต่ยังไงผมก็ทำกับพี่ให้ได้ พี่สาวครับ ชอบพี่ขนาดนั้นเลยเหรอจ๊ะ พี่สาวครับ ผมคิดว่าผมใกล้จะเสร็จแล้ว ข้างในมาได้เลย ฉันต้องการน้ำของนายทั้งหมดเลย อะ <coughs> โอ๊ย พากย์อะไรวะเนี่ย เฮ้ เอ๊ะ นี่ฉันต้องบ้าไปแล้วแน่ๆ ที่ฉันเงเงเงื่อน <laughs> เพียงแค่การดูการสอนออนไลน์เนี่ยนะ ระวังโดนต่อยนะ หนีแล้ว ในวันต่อมา ได้เข้ามาได้เข้ามา กลางวันจะเป็นโรงอาหาร กลางคืนจะเป็นบาร์ น้ำชาลดราคานะจ๊ะ อยากลองดื่มน้ำผลไม้ไหมคะ ผมจะเดินดูรอบๆที่นี่ทีหลัง และเมื่อถึงกลางคืนเมื่อไหร่ ผมจะเข้าไปที่บาร์ ขอโทษนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีที่ได้พบนะคะ พวกเรามาจากคลับโรงละครและฟิล์มที่เรียกว่า พี เอ็น เอ็ม ถ้าคุณมีเวลาว่างอยากจะลองมาดูการเล่นละครของเราบ้างไหมคะ จะเริ่มการแสดงตอนสามโมงเย็นที่ มิลเลเนียมฮอลล์ การเล่นละครเหรอครับ ใช่ค่ะ ค่าเข้าฟรีพวกเราจะดีใจมากถ้าคุณเข้ามาดูนะคะ Fatal Love ความรักที่ร้ายแรงงั้นเหรอ เธอน่ารักจังฮะ นี่เธอก็เป็นเด็กใหม่เหมือนกับผมงั้นเหรอ สาวที่แสดงละครยังไงก็น่ารักอยู่แล้วนะ หรือว่านี่เป็นเพราะคลับโรงละครและฟิล์มหรือน้ำปะหรือเปล่านะ แต่ถึงจะเป็นอย่างนั้น ว้าว <laughs> ซาลาเปาของพวกเธอดูเด้งดึงดีจัง โอ้ ได้เลยครับ ผมจะไปอย่างแน่นอนครับ ขอบคุณนะคะ มาดูพวกเราด้วยนะ คลับของเรามีชื่อเสียงมากด้านการ entertain การแสดง เพราะงั้นต้องมาดูให้ได้นะคะ โอเค ครับ สวยจังเลยอะ ในที่สุดคาบเรียนก็จบสักที รีบไปดูการเล่นดีกว่า นั่นใช่ มิเลเนียมฮอลล์หรือเปล่านะ ใหญ่โคตรๆเลยเว้ย นี่เป็นครั้งแรกที่ผมเดินมาดูส่วนหนึ่งของมหาลัย มันอยู่แถวๆนี้เหรอ หอประชุมอยู่ใกล้ๆทางโค้ง ทางเข้าอยู่ทางขวามือนี่ค่ะ เรามีเปอร์เซ็นต์ เรามีป๊อปคอร์นแล้วก็เครื่องดื่มด้วยนะคะ พวกเขาก็ขายป๊อปคอร์นแล้วก็เครื่องดื่มด้วยแฮะ งั้นซื้อไปสักชุดสองชุดแล้วกัน ขอบคุณนะคะ หวังว่าจะสนุกนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอให้เป็นช่วงเวลาที่ดี อ๋อ ฉันอยู่ที่ทางเข้าแล้ว แล้วนายล่ะ ขอโทษนะครับ ขอทางหน่อยครับ โอ้ย คนเข้ามาเยอะเหมือนกันนะ ดูเหมือนว่าคลับนี่จะโด่งดังอยู่ไม่เบา โค้กและป๊อปคอร์น ดูดเงินผมไป เจ็ดพัน วอน แพงอยู่เหมือนกันนะ เอาเถอะ ยังไงการแสดงก็ดูฟรี เจ้าๆกันไปก็แล้วกัน คนที่แนะนำมาก็น่ารักมากซะด้วย ราวกับว่าสาวสวยทุกคนในมหาลัยนี้ต่างเข้ามาอยู่ในคลับนี้กันทั้งนั้น ผมจะกลับบ้านเลยหลังจากเรียนจบ แต่ตอนนี้ก็ไม่รู้ด้วยแล้ว ใกล้จะถึงเวลาสามโมงเย็นแล้ว ที่นี่คงจะแออัดเต็มที่ โอ้ ดูเหมือนนี่จะเป็นการเริ่มต้นสินะ เธอเป็นประธานของคลับนี้ เชียร์ เชี่ย เธอโคตรสวยเลย ว้าว เธอสวยกว่าสมาชิกในคลับคนอื่นๆอีกนะเนี่ย สวัสดีค่ะทุกท่าน ฉันชื่อฮาน นาริ เป็นประธานของ พี เอ็น เอ็ม คลับโรงละครและฟิล์มของมหาลัยฮานกัง การแสดงของเราวันนี้คือ Tall for Love รักที่ร้ายแรง อ้อ ขอโทษนะครับ For Love หวังว่าทุกคนจะชอบและขอขอบคุณที่มารับชมนะคะ ประธานเธอสวยมากจริงๆ ใช่นายพูดถูก หุ่นเธอก็แซ่บเหมือนกันนะเว้ย คลับนี้รวบรวมแต่คนที่ชอบสร้างแรงบันดาลใจหรืออะไรประมาณนั้นหรอ ทำไมมีแต่คนน่ารักทั้งนั้นเลยฟะ ถ้างั้นขอให้ทุกคนสนุกกับการแสดงละคร ขอบคุณอีกครั้งที่เข้ามารับชมนะคะ ว้าว ท่านประธานคุณน่ารักสุดๆเลยครับ จริงเห็นด้วย นายไม่คิดบ้างหรอว่าประธานนั้นเซ็กซี่อะ โอ้ ฉากแรกเริ่มขึ้นแล้ว รุ่นพี่เรียกฉันอีกแล้ว ฉันแค่อยากจะให้ความสัมพันธ์ของเราเป็นแค่คนธรรมดา รุ่นพี่โอเบนิ่ง อ่าน <coughs> ผิดก็ขอโทษด้วยนะครับ เธอทั้งน่ารักแถมยังแสดงเก่งอีกด้วย ยังไงก็เถอะเนื้อเรื่องกล่าวถึง จากความรู้สึกของผู้ชายและทัศนคติของเขา มันดูไม่โฟกัสไปที่ผู้หญิงเลยสักนิด มันดูน่าเบื่อสำหรับผมอะนะ ชื่อเรื่องบอกว่ารักที่ร้ายแรง แต่เนื้อเรื่องเหมือนจะสงบลงแล้วแฮะ พล็อตใกล้จะพลิกล็อกแล้วหรือยังนะ เอาหน่อยน่าเธอทำได้ ตอนนี้สิ่งที่ฉันต้องทำก็คือการทำส่วนของฉันให้สำเร็จ ฉันรู้ว่าฉันทำได้ นักแสดงลีซอยัง เตรียมตัวให้พร้อม ใกล้คิวแสดงของเธอแล้วอีกสิบนาที อีกสิบวินาที รุ่นพี่ฉันมาแล้วค่ะ ฉันมาหาแล้วนะคะรุ่นพี่ อาการเป็นยังไงบ้างคะ ซอยัง เธอมาแล้วเหรอ ไม่ต้องฝืนลุกขึ้นมาก็ได้ นอนลงไปกันเถอะค่ะ ฉันซื้อโจ๊กมาด้วย พี่อยากลองทานดูไหมคะ อะ ขอบคุณนะ รุ่นพี่คะ มีอะไรให้ฉันช่วยอีกไหมคะ ไม่ต้องพูดเป็นทางการกับฉันก็ได้นะคะ พูดแบบคนธรรมดาก็ได้ค่ะ ฉันไม่ว่าอะไรหรอก มีเพียงอย่างเดียวที่เธอสามารถทำให้ฉันได้อยู่ รุ่นพี่คะ จะทำอะไรน่ะ นี่ไม่ได้อยู่ในสคริปต์หรอกใช่ไหม เกิดอะไรขึ้น อะ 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 ทั้งหมดนี้เป็นเป็นเพราะเธอ ถ้าเธอยอมรับรักฉันแล้วก็ รุ่นพี่คะ ได้โปรดหยุดเถอะค่ะ ทำไมถึงทำแบบนี้ล่ะคะ หยุดนะ พอแล้ว หยุดเลย เดี๋ยวนะ พี่จะทำอะไรนะคะ อะ ว้าย